ถ้ามางานถ้าคุณอยากได้เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราช
ก็
เสื้อคอกลมนะคะก็สาม
อย่าลืมนะคะที่มา
ห้าศูนย์พร้อมส่งนะคะ
ถ้าคนไหนมา
เสื้อคอปก
บวงสรวงนะคะถ้าอยากได้เสื้อของปาริจิตนาคราชนะคะ
เก้าเก้าพร้อมส่ง ยาว ห้าเก้าเก้าพร้อมส่งนะคะเสื้อ
ก็ติดต่อแอดมินได้นะคะ
ปาริจิตนาคราชแล้วก็
ที่ร้านกาแฟนะคะเรามาแล้วก็ไม่เสียเที่ยวเนาะ
เสื้อ ครับก็ สามเก้าเก้าพร้อมส่ง
เราก็จะได้เอาไป
ถือว่าอยู่ที่นี่ก็
ใส่แล้วปู่ปาริจิตจะได้อยู่ใกล้ๆเรานะคะ
ราคา ไม่มีค่าส่งก็ขายของนะคะ
เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนี่ก็คือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
สาม
ก็ไหนๆก็เรามาแล้วเนาะมาถึงที่ก็
ห้าศูนย์พร้อมส่งนะคะ เสื้อองค์ปู่คอกลมนะคะ
อย่าลืมเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะ
แล้วก็เสื้อคอปกแขนสั้นสี่เก้าเก้าพร้อมส่ง
จะไป ทำมัน มัน
เสื้อ คอปกแขนยาวห้าเก้าเก้าพร้อมส่งนะคะ
วันนี้จะขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็
แล้วก็เสื้อมนโอมโฮมซับหรือเสื้อลุงป้าแตน
มันเป็นมัน มัน มัน เขาค่ะมันเกิดเองนะคะมันอันนี้
ก็ สามเก้าเก้าพร้อมส่งนะคะ
เกิดเอง
ก็คนไหนอยากได้มาก็ติดต่อได้เลยนะคะ ติดต่อแอดมินสาวสวย
อ๋อ ตั้งไม่ได้ซะด้วย
ต่อแอดมินสาวสวยค่ะ
หางมัน
เอ่อขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะ วันนี้เห็นลุงพลทำงานทั้งวันนะคะ ก็เลย เห็นทำงานทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าเลย ลุงยังไม่ได้หยุดเลยนะคะ ป้าคำใสก็นั่งมองอยู่นะคะ เพราะว่า ถ้าไปก็สงสัยจะเกะกะเขานะคะ เพราะว่าป้าคำใสก็เดินตะเปะตะปะนะคะ คนหนุ่มก็เยอะอยู่ เขาก็ยกไปยกไปนะคะ ไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่แล้วเนาะเนี่ย ก็ ยังไม่หยุดอยู่นะคะ เขาก็ กางเต็นท์เอาไปวางที่บวงสรวงนะคะ วางตรงนี้ก็ย้ายไปแล้วนะคะ ย้ายไปแล้ว เสร็จหรือยังเสือ เสร็จแล้วบอกกลางเต็นท์กลางเต็นท์อายุไปไหน อ้าว นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ กระโปรงนะคะ สามร้อยพร้อมส่งค่ะ มีกระเป๋าด้านข้างด้วยนะคะ นี่ค่ะ <coughs> นี่ค่ะ สีนี้ก็สวย สีนี้ก็สวยนะคะ สีนี้ก็สวย สีนี้ก็สวยค่ะ สวยๆทั้งนั้นนะคะ ถึงตาตุ่มนะคะ อันนี้ถึงตาตุ่มค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็กระโปรงสั้นแล้วนะคะเนี่ย วันนี้ได้ขายกระโปรงสองตัว โอ้ยดีใจแล้ว ขายกระโปรงกับเสื้อตัวหนึ่งนะคะ ก็กระโปรงผ้าคามแบบพิมพ์ลายนะคะเนี่ย ก็ สี่นาทีนะคะ เรามาต่อด้านนี้อีกค่ะ ต่อด้านนี้อีกนะคะ กางเกงนะคะ นี่กางเกงนะคะ ก็สามร้อยพร้อมส่งนะคะ กางเกงนะคะ สีสวยๆทั้งนั้นนะคะ นี่ค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นสาม อ่า สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งค่ะ นี่ค่ะ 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 อันนี้สองร้อย สองศูนย์ศูนย์นะคะ อันนี้ก็ อ่า สามศูนย์ศูนย์นะคะ อันนี้สามห้าศูนย์พร้อมส่งนะคะ อันนี้สี่ นะคะ สี่ห้าศูนย์พร้อมส่ง อันนี้ ห้าห้าพร้อมส่งผ้ามัดหมี่นะคะ อันนี้สี่ศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ สี่ศูนย์ศูนย์พร้อมส่ง แล้วก็สามห้าศูนย์นะคะ สามห้าศูนย์นะคะนี่ สามห้าศูนย์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ สามศูนย์ เอ่อ สามห้าศูนย์เนาะ อันนี้ อันนั้นก็ชุดละ อ่า หกศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ เห็นลุงพลทำงานแล้ว โอ้ ลุงทำงานไม่หยุดไม่หย่อนเลย ทำทั้งวัน นะคะ อันนั้นก็เป็นกางเกงนะคะ อันนั้นชุดแสกนะคะ อันนั้นสบายนะคะ อันนี้ก็เสื้อผู้ไทยด้วยเสื้อสีเหลืองนะคะ มีหมดนะคะ ป้าคำใสก็บรรยาย หมดแล้วนะคะ เหลือแต่ เหลืออะไรอีกเนาะมีเสื้อผ้าผ้าขาวม้าหมักโคนนะคะ นี่ค่ะ ผ้าขาวม้าหมักโคนผ้าฝ้ายแท้นะคะ นี่ค่ะ สีสวยๆนะคะ แล้วก็ผ้าขาวม้าแบบนุ่มๆนะคะ ผ้าขาวม้าแบบนุ่มๆเลยนะคะ ช่วยซื้อช่วยหาด้วยนะคะ แล้วก็ กระโปรงผ้าครามนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็โทรมาหาป้าคำใสนะคะ ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง นะคะ ฟังอีกครั้งนะคะ ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง ค่ะ ก็
เฮ้ยข้างหน้าเบาข้างหลังเออเบากินว่ะโบอยู่ข้างหน้าก็ดีแล้ว บอกแล้ว ทำอะไรให้อยู่ข้างหน้าอย่าไปแอบอยู่ข้างหลังอย่าไปแอบตรงกลาง
ก็อันนี้ก็กระโปรงนะคะ ชุดนี้ก็ อ่าหกร้อยพร้อมส่งนะคะหกศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ ก็
นะนมเสือไม่กิน
ทำไมไม่กิน
จะได้มีเรี่ยวมีแรง
หน้าหิ้วคิ้วก็หมวดอยู่
นมคาราเมล ถ่ายคลิปอะไรยังไม่ครบแปดนาทีเหรอ
ทำไมไม่กิน โอ้ครบแล้ว
อื
คลิปนี้
ม
<laughs> จบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณ